สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกาที่คันครับพบเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับกับรายการที่สรรหาเรื่องราวดีๆสิ่งที่มีสาระประโยชน์มาบอกมากล่าวแล้วก็มาเล่าให้กันฟังนะครับเรื่องไหนเก็บตกมาจากโซเชียลเรื่องไหนที่มีการพูดคุยกันถกเถียงกันมาในสังคมเนี่ยเราเอามาพูดคุยกันเพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการที่จะปฏิบัติตัวหรือว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องไหนติดขัดค้างคาใจอยู่มาเกากันมาคุยกันนะครับในสัปดาห์ที่แล้วพูดเรื่องของลักษณะหัวหน้างานที่ดีแล้วเราก็พูดถึงว่าหัวหน้างานที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยสามารถที่จะสบายใจในการเข้าใกล้เข้าถึงหน้าอาจารย์แต่ว่าเราก็ทิ้งท้ายไว้เหมือนกันว่าก็ไม่ใช่เกินเลยในลักษณะที่ว่าให้ลูกน้องนี่เข้ามาคลุกคลีตีโมงสนิทสนม
อือฮึ อือฮึ ก็ต้องใช้คำว่าเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวนั่นแหละ
<laughs> อาจารย์ย้ำนะครับอาทิตย์ที่แล้วบอกว่าให้รู้จักรักษาระยะห่างทีนี้แจ็คเห็นกรณีบางกรณีที่ลูกน้องเนี่ยนะครับกับหัวหน้าเนี่ยนะครับคือหัวหน้าให้ความสนิทสนมกับลูกน้องมากนะครับคือชวนมาคุยเล่นในห้องนะฮะแล้วก็ชวนไปกินอาหารต่อกินเหล้ากอดคอคุยกันได้ทุกเรื่องสัพเพเหระ
ค่ะ อือฮึ
อะไรต่างๆเหล่านี้บางทีมันก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ว่าไม่ควรจะไป
ใช่ คือเราเนี่ยต้องอย่าไปเริ่มต้นเรื่องราวบางเรื่องที่เราไม่น่าจะพูดกับลูกน้อง
สนิทมาก อื
เพราะว่าลูกน้องบางคนเนี่ยการที่เขาจะขยับไปแค่ไหนอย่างไรเนี่ยเขาก็ดูเจ้านายว่าเจ้านายเปิดพื้นที่ให้เขาอย่างไร
ม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเกิดเจ้านายไปพูดบางเรื่องที่เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับเขาเขาก็จะเข้ามา
อา ครับ อืม
เพราะคนเราทุกคนเนี่ยนะครับ เราจะมีรั้วที่มองไม่เห็น
เหรอครับครับ
อ่า ซึ่งเราจะกำหนดเลยว่ากับในกอเนี่ยนี่ตัวเรานะ
อา
ในกอเนี่ยรั้วอยู่ตรงนี้
ครับ
นะคะในขอรั้วอยู่ตรงนี้
จะกั้นออกมาหน่อย
ในคอรั้วอยู่ตรงนี้
ไกลไปอีกนิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกอเนี่ยจะพูดกับเราได้10 เรื่อง
อืม
ในขอเนี่ยพูดได้แค่7เรื่องอีก 3เรื่องเนี่ยจะพูดไม่ได้
อืม อืม
ส่วนในคอเนี่ยจะพูดกับเราได้แค่4เรื่อง
ในคอ อืม
นี่คือ
อ๋อ
รั้วที่มองไม่เห็น
ครับ ครับ
และจริงๆมนุษย์เราเนี่ยโดยธรรมชาตินะครับ
ครับอาจารย์
เมื่อไหร่ก็ตามใครที่ลุกล้ำก้ำเกินรั้วในใจเราที่เรามีให้กับคนคนนั้นเราถอยนะ
เราจะต้องถอย
แจ็คไปลองสังเกตดูสมมติว่าแจ็คยืนกับคนคนหนึ่งเนี่ยรั้วเขาอยู่ตรงนี้นะ
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
พอเขาขยับมาตรงนี้นะ
อืม
อัตโนมัติเลยค่ะ
เราจะต้องถอยออกมา
แจ็คจะถอยอย่างนี้เพื่อให้รักษารั้วเท่าเดิม
อ๋อ
แจ็คไปสังเกตได้เลย
อืม
แม้แต่คนที่นั่งในเบนช์นะครับก็คือม้ายาวๆเนี่ยครับ
ครับ
ที่อยู่ในสวนสาธารณะ
ครับ
นะ ถ้าเกิดเรานั่งอยู่ตรงนี้ในกรนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นระยะที่พอเหมาะ
อืม
นะครับแต่ถ้าในกรเขาก็ขยับมาอย่างนี้
อืม
เราจะถอยออกอย่างนี้
อื
เพื่อรักษาระยะรั้วซึ่งอันนี้มันทำแบบ
ม อืม
unconscious เลยนะ
อาเป็นแบบใต้จิตสำนึก
ทำโดยไม่ได้รู้ตัวเลยมันอัตโนมัติเพราะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
คุณข้ามรั้วมาแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณข้ามรั้วมาฉันก็ต้องถอยเพื่อให้ระยะรั้วเท่าเดิม
อืม จริงด้วยอันนี้มันอัตโนมัติเลยตอบสนองเนี่ยเพิ่งเจอกับตัวเองเมื่อวานเลยอาจารย์พอดีไปเลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่ในห้างสรรพสินค้าทีนี้เราก็เลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่ปกติธรรมดาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนโทรศัพท์นะฮะผ่านมาแล้วก็อ้าวทำไมมายืนใกล้จัง
อัตโนมัติค่ะ ไปทดลองได้เลยค่ะ
นะฮะมายืนใกล้จังเราก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็เลยถอยห่างมานิดหนึ่งสักพักผู้หญิงคนนี้ก็ยังโทรศัพท์อยู่แล้วก็เดินเข้ามาอีกคราวนี้ตัดหน้าเลยเดินผ่านหน้าใกล้ๆแบบนี้เลยนะฮะใกล้มากเราก็ยิ่งถอยออกมาอีกนะครับปรากฏว่าสักพักหนึ่งนะครับ
อ่า อ่า เราก็ถอยอีก
ผู้หญิงคนนี้เอามือมาแตะข้างๆเลย แล้วเธอก็มองหน้าเราแล้วเธอก็อุทานออกมาว่าอุ๊ยขอโทษค่ะนึกว่าเป็นเพื่อนคนสนิท <chuckles>
เพราะฉะนั้นเชื่อนะครับมนุษย์เรามีรั้วที่มองไม่เห็นได้สำหรับคนทุกคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วย
เออ อืมเห็นเราก็ต้องเด้งออกมา
และเราจะมีระดับรั้วสำหรับกขคงไม่เท่ากัน
อื
แล้วเมื่อใครก็ตามที่เราให้รั้วเขาขนาดนี้
ม ครับ
แล้วเขาลุกล้ำมาเกินกว่าระดับรั้วที่เรากำหนดไว้
อืม
เราจะถอยห่างเพื่อรักษาระยะรั้วให้เท่าเดิม
ครับแต่เห็นนะในลักษณะของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยหัวหน้าบางคนนี่ไปกินเหล้ากับลูกน้องเลย
นั่นแสดงว่าเขาไม่มีรั้ว
อืม
ก็มันไม่ได้ผิดนะ
ใช่ไหมครับ
มันไม่ได้ผิดถ้าเกิดเขาจะไม่มีรั้ว
ชวนไปกินข้าวไปกินเหล้าไปกินอะไร
แต่เขาก็ต้องเตรียมทำใจในการที่จะรับการลามปามของลูกน้อง
อืมว่าเราอนุญาตให้ลามปามได้ขนาดไหนอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนที่
อืม
มี sex life ที่ไม่ค่อยงดงาม
อา
ถ้าเราปล่อยให้เขาลามปามได้เดี๋ยวเขาก็จะเอาคนนั้นคนนี้มาล้อ
<laughs> โอ๊ย เออ อ้อ
แหมพี่เมื่อวานผมยาววันนี้ผมสั้นนะพี่ครับไปตัดผมมาเหรอ
โอเค
อันนี้มันไม่ควรละ
เออ แล้วเราจะให้ลูกน้องมาแซวอย่างงี้เหรอ
มันไม่ควรละ
เออ
นะโอ้พี่พาเขาไปตัดผมแล้วก็ไปตัดเองอ่ะเมื่อวานยังผมยาวอยู่เลยวันนี้ผมสั้นนะพี่นา
เออ อืม วันนี้ไม่เข้าบ้านน่ะสิพี่เมียไม่ว่าเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรทำนองเหล่านี้นะคะ
เอออย่างงั้นไม่ได้เนาะ
เห็นไหม
ก็ควรจะรักษาระยะห่างเหมือนที่อาจารย์บอกนั่นแหละสำคัญที่สุดอาทีนี้กลับมาเรื่องของ
อ่าฮะ
ความยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
อัธยาศัยไมตรีที่ดีเนี่ยเขาก็มีอธิบายเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับบอกว่าหัวหน้างานบางคนเนี่ยเป็นเสือยิ้มยากโดยพฤติกรรม แต่พฤติกรรมก็ย่อมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราเข้าใจในบทบาทของการเป็นผู้นำ นะครับอันนี้เปลี่ยนได้ใช่ไหมอาจารย์
อันนี้พี่คิดว่าคนบางคนเนี่ยเป็นคนมีกรรม
<chuckles> มีกรรมยังไงครับ
คือเขาเกิดมาเขาเป็นคนหน้าบึ้งโดยอัตโนมัติ
คือไม่ได้ทำอะไรทำหน้านิ่ง
บางทีเนี่ยเราต้องเข้าไปถามมีปัญหาอะไรเหรอถึงหน้าบึ้งไม่ได้บึ้งนะเฉยๆเออเหรอหน้าเฉยมันเหมือนมึงนะ
<chuckles> เหรอ <chuckles>
คนบางคนเนี่ยพี่ถือว่าเขาเป็นคนอาภัพ
เออ
ที่หน้าเขาเนี่ยซึ่งไม่ได้โกรธไม่ได้
อืม อืม
อะไรใครเลยแต่เขาดูเหมือนกำลังหน้าบึ้ง
อ้อ
มันก็เป็นเวรเป็นกรรมไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับจริงๆมี
<chuckles>
คนแบบนี้นะครับ
ใช่ๆๆ
พอเราคุยด้วยจริงๆเอ้าก็เป็นคนใจดีนี่นะ
อืม
แต่ธรรมชาติของเขาเนี่ยหน้าเขาดูมึนๆตึงๆยังไงก็ไม่รู้
อืม อืม ครับ
ก็เป็นเวรกรรมอะเนาะจริงๆ
<chuckles> พอเขาวางหน้าเฉยๆเขามีอารมณ์เฉยๆเนี่ย
มันจะเหมือนบึ้ง
เรากลับกลายเป็นมองเขาว่าเขาหน้าบึ้ง
ใช่ แต่พอเราคุยด้วยเราถึงรู้ว่าเขาไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรใครแต่หน้าเขาเป็นอย่างนี้เอง
เออ อ๋อจริงๆเขาไม่ได้มีอะไรเลย เหรอครับแต่ว่า
อย่างนี้เป็นต้น
ในนี้เขาบอกว่าในพฤติกรรมต่างๆเหล่าเนี้ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราเข้าใจในบทบาท
คือเราต้องรู้ตัวเรา
อ๋อครับ
เราต้องรู้ตัวเราว่าเราเป็นคนที่หน้าอยู่เฉยๆแล้วมันเหมือนหน้าคนโกรธเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม อืม
แต่สำหรับคนไทยเราเนี่ยพี่ต้องบอกได้เลยว่าเราโชคดี
ครับ ทำไมครับ
เราเป็นชาติที่มีวัฒนธรรมแห่งรอยยิ้มไม่งั้นเราจะชื่อว่าสยามเมืองยิ้มเหรอ
อ๋อ อ้อจริงด้วย
นะแต่ในความโชคดีของคนไทยเป็นส่วนใหญ่นั้นมันก็มีคนบางคนที่มีเวรมีกรรมที่เกิดมาแล้วหน้าบึ้งอัตโนมัตินั่นแหละ
ครับ อันนี้ต้องรู้สึกเตือนตัวเองด้วยขึ้นมาว่าเป็นยังไงหรือว่าคือถ้าสังเกตนะอาจารย์ว่ามีเพื่อนมาทักบ่อยๆหรือว่ามีคนรู้จักมาทักบ่อยๆว่าทำไมหน้าบึ้งอะเป็นอะไรเนี่ย
ใช่ เป็นไรเหรอไหนข้างหลังเป็นไรเหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราโดนทักบ่อยๆเราต้องรู้ตัวเราแล้วแสดงว่าหน้าเราบึ้ง
วันนี้เออ ใช่ไหม หรือว่าแบบวันนี้เครียดอะไรมาอีกเนี่ย เครียดแต่เช้าเลยนะ
เราสามารถดูได้จากสถิติการที่คนถามเราหรือคนไม่กล้าเข้าใกล้เรา
คือถ้าถามทุกวันถามทุกเช้าเลยเนี่ย แสดงว่านี่อาการหนักนะ ถ้าเพื่อนมาถามทุกเช้าเลยเฮ้ยเป็นไรอะวันนี้มีอะไรอีกอะ
นี่ไปกินข้าวไม่ชวนกันเลยนะสมมติเราไปพูดอย่างนี้นะ
อืม อืม
ก็ไม่กล้าชวนเห็นหน้าตาเรานึกว่ามีปัญหาก็เลยไม่กล้า
อืม อืม
ไม่ได้มีอะไร
อืมนั่นสินะครับเอาหน้าตานี่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นบัตรใบเบิกทางเนาะสำหรับที่จะทำให้
เอางี้สรุปฝึกยิ้มไว้
ฝึกยิ้มไว้ก่อนนะ
ค่ะ
มองตัวเองในหน้ากระจกนะครับว่าตัวเองหน้าบึ้งอยู่หรือเปล่าแล้วก็ฝึกยิ้มนะครับตอนนี้เนี่ยมันจะเปิดให้คนอื่นนี่เข้าหาเราได้ง่ายขึ้นพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาชินาชานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality Redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาลหวานน้อยลงลองซะดีดีกินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
ในบทความเขาอธิบายต่อนะครับอาจารย์ว่านอกจากเราจะต้องคอยระมัดระวังตัวเองเนี่ยนะครับให้ไม่ให้หน้าบึ้งไม่ให้ดูแบบโกรธแค้นโกรธเคืองอะไรใครมาแต่ชาติปางไหนแล้วเนี่ยนะครับ การรู้จักยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยเขาบอกว่าผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สามารถเข้าถึงได้ในทุกๆคนทุกๆระดับ
ก็อย่างที่พี่บอกไงถ้าคนยิ้มเนี่ยมันทำให้คนกล้า ถ้าเราไม่ยิ้มจะไม่มีใครกล้าเข้ามา
ครับคือเราเป็นผู้นำเนี่ยเอาแน่นอนว่าอาจจะมีลูกน้องอยู่ในหลายๆระดับถูกไหมอาจารย์ก็คือทุกคนก็สามารถที่จะคุยกับเรา
เราต้องทำให้เขาสบายใจที่จะพูดคุยกับเราไม่ว่าจะเป็นการรายงานปัญหาการเสนอแนะอะไรต่างๆนานาแล้วเราจะไม่พลาดโอกาสในการได้ความคิดดีๆจากคนทั่วไป
อืม อืมครับ
แต่คนหน้าบึ้งหน้าตึงเนี่ยจะเป็นคนที่สูญเสียโอกาสอย่างมากเพราะคนเขาไม่เข้าใกล้
อืม ครับ
คนเขาไม่มาคุยด้วยคนเขาไม่มา บอกปัญหาคนเขาไม่มาเสนอแนะนะเพราะฉะนั้นยิ้มไว้เถอะ
อืม ครับในบทความนี้เขายังบอกอีกนะครับว่าผู้นำเนี่ยต้องไม่มีอีโก้ด้วยอาจารย์ นะครับ สิ่งที่จะลดอีโก้ตัวเองได้นั้นต้องรู้จักเป็นคนที่สดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใส อาจไม่ต้องถึงกับเป็นคนที่ตลกแต่ต้องทำให้ลูกน้องสบายใจที่จะเข้ามาพูดคุยปรึกษาทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะครับนะฮะอันนี้
อันนี้พี่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ก็จะทำให้ นะฮะครับ
ว่าอีโก้จะทำให้คนหน้าบึ้งหน้าตึงไม่ใช่
อืม
คือคำว่าอีโก้คือคนที่ยกตนข่มท่าน นึกว่าตัวเองเก่งกว่าใครไปหมดนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งคนพวกนี้บางทีก็หัวเราะต่อกระซิกนะเพียงแต่ว่าในใจเขาดูถูกคนอื่นแล้วเขาคิดว่าเขาเก่ง
อืม อืมอันนี้คือก็คืออยู่ในใจ
ใช่
อืม
ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลกับการเป็นคนหน้าบึ้งนะ
อืมครับครับ
แต่ในขณะเดียวกันการที่คนบางคนเนี่ยจะมีอีโก้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการหน้าบึ้งหน้าตึงเกิดจากคนรอบข้างนั่นแหละ
เหรอมีส่วนใช่ไหม
อวยไง
อ๋อเหรอ
คือคนบางคนเนี่ยเสียคนเพราะว่าถูกอวย
เออ อืม
ก็เลยนึกว่าตัวเองนั้นเก่งเลอเลิศประเสริฐศรีอย่างมาก
ลูกน้องก็เข้าใจอวยกันเต็มที่เลยทีเนี้ย่อืม
ใช พี่เคยรู้จักคนคนหนึ่ง
ครับ
ลาออกจากบริษัทบริษัทหนึ่ง
ครับ
พี่ก็ถามเขาว่าทำไมลาออกตำแหน่งเขาดีด้วยนะ
เหรอครับ
เขาบอกเขาเบื่อในการที่จะต้อง มานั่งทนกับพฤติกรรมของเด็กเสียคน
หือเหรอครับ
พี่ถามว่าเด็กเสียคนคืออะไร
อืม ครับ
เขาบอกเจ้านายเขาไง
อืม
เสียคนยังไงเขาไม่รู้หรอกอะไรดีหรือไม่ดี
อืม
เพราะว่าลูกน้องปรบมือทุกเรื่อง
<chuckles> ดีหมดอืม
แล้วเขาก็ไปเปรียบเทียบกับการเล่นฟุตบอล
ครับ
เขาบอกเขาเตะเข้าคนก็ปรบมือ
อืม
เขาเตะวืดคนก็ปรบมือ
อ้าว
เขาเลยไม่รู้ว่าควรจะเตะเข้าหรือควรจะเตะวืดเพราะมันปรบกันตลอดเวลา
ทีหลังก็เตะวืดก็ได้เพราะเขาก็ยังตบมืออยู่อืม
ใช่ นี่คือสิ่งที่เป็นเหตุทำให้เขาลาออก
อ๋อ อ๋อ
เขาบอกว่าเจ้านายเขาเนี่ยเสียคนไปแล้ว
ครับ
ทำดีทำไม่ดีลูกน้องอวยตลอด
อืม อืม
เพราะฉะนั้น การที่คนบางคนอีโก้ แล้วคิดว่าตัวเองเก่งเหลือเกิน แล้วก็กลายเป็นคนยกตนข่มท่านก็คนรอบข้างนั่นแหละ
อืม
ไปทำให้เขาเป็นเช่นนั้น
อืม
ปรบมือมันทุกเรื่อง
ครับ ครับ
นะทำผิดทำถูก
อืม
เอางี้แจ็คพี่ไปดูละคร
ครับ
นะซึ่งแจ็คเองก็เคยเล่นละครเวที
ครับ
เขาบางเรื่องนะเขาไปเอานักร้องที่กำลังดังเป็นซูเปอร์สตาร์ทางด้านร้องเนี่ย
อ๋อ อา
มาเล่นละครเพลงใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทีนี้คนที่เป็นแฟนคลับ
อืม
นะคะ ก็ไปดู
อืม
เพราะเขาชอบคนคนนี้
ครับ
ก็ใช้พฤติกรรมการดูคอนเสิร์ต
<chuckles>
นักร้องออกมาปั๊บเนี่ยนะคะ
อืม คือออกมาในบทบาทเล่นละครเวที
ปรบมือแล้วว่ายังไม่เล่นเลย
เหรอ
คือการไปดู musical หรือละครเพลงเนี่ย
อาๆ
เราต้องนิ่งเฉยจนกระทั่งเขาจบตอน
ใช่
แล้วกำลังจะเปลี่ยนซีนเรื่องต่างๆแล้วร้องเพลงจบเราถึงปรบ
อา ใช่ๆๆครับ
นั่นคือพฤติกรรมการดูละคร แต่พฤติกรรมการดูคอนเสิร์ตคือกรี๊ดตั้งแต่โผล่
ออกมาเลย
ก็ปรากฏว่าพี่ไปดูละครที่เขาใช้นักร้องพวกนี้เล่น
อืม
แล้วเจอแฟนคลับของนักร้องไปดูพี่ไม่มีความสุขในการดูละครเรื่องนั้นเลยบอก
อืม <chuckles>
แล้วเด็กที่คนนี้มันจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันเล่น
อา
musical ได้อะ
อา
เพราะมันปรบมือตั้งแต่ออกมา
อ้อ เพราะแค่มาปรากฏตัวในฉากเท่านั้นเองก็กรี๊ดแล้ว
พี่ถึงชอบนรินทร์เขาไปเปิดสอนอะไรรู้ไหม
ครับ
ร้องเพื่อแสดงอารมณ์
อ๋อพี่เอ๋นรินทร์เนี่ยเหรออ๋อครับครับครับ
ใช่เขาเปิดสอนร้องเพราะเอเป็นคนที่
ครับ
เล่นละครร้อง
ครับใช่
กำลังโกรธกำลังดีใจกำลังภูมิใจกำลังอะไรเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันจะออกมาในลีลาการร้อง
อ๋อ
แต่เด็กบางคนอันนี้ไม่ได้ว่าทุกคนนะเด็กบางคนเนี่ยเป็นคนร้องเพลงเพราะ
อืม ครับ อืม
ก็จะอยู่บนเวทีร้องเพลงให้เพราะ
<chuckles> อา
แต่เราไม่รู้กำลังดีใจหรือกำลังโกรธกำลังอะไรต่างๆนะ
อา อืมอืม
นรินทร์เขาถึงได้เปิดสอนคอร์สร้องให้แสดงอารมณ์
อืม อ๋อคือได้ดูบทบาทแล้วก็ได้ติดตามผลงานของพี่เอ๋นรินทร์ ณ บางช้างเนี่ยนะครับมาโดยตลอดนะอาจารย์แล้วก็ตอนพี่เอ๋เนี่ยเล่นละครเวทีเองก็ตามเนี่ยนะครับเวลา
ค่ะ
สวมบทบาทลงไปในนั้นเนี่ยก็คือเป็นตัวนั้นจริงๆแล้วตัวละครนั้นจะร้องอะไรออกมาเนี่ยก็คือยังอยู่ในบทนั้นนะ
ก็ถึงบอกไงเขาร้องเพลงแต่เรารู้ว่าเนี่ยโกรธ
อา อา
อันนี้ดีใจอย่างมากเลย
ครับ
อันนี้เสียใจอันนี้เศร้าสลดมาก
ครับ
จากลีลาการร้อง
อืม
พี่ว่าที่เอเขาสอนเขาคงจะต้องเผชิญกับเหล่าบรรดานักร้องซุปตาทั้งหลาย
<chuckles> อา อา
ที่ทางด้านคนสร้าง คนผลิตละครคนสร้างละครเอามาเล่นเพราะเห็นว่ากำลังมีชื่อเสียง
อืม
แต่ปรากฏคนเหล่านี้คือร้องเพลงเพราะ
อืม
แต่ไม่ใช่ร้องเพลงเพื่อบอกอารมณ์ละคร
อืมก็ปรากฏว่ามาเน้นร้องเพลงเพราะแต่ไม่ได้เน้นว่าตัวเองยังอยู่ในบทนี้
ว่าตอนนี้กำลังเสียใจนะ
แต่จะตั้งใจร้องให้เพราะ
ร้องให้เพราะ
แต่ก็คืออาจจะ keep look ไว้แหละว่าอันเนี้ยตอนเนี้ยเศร้าอยู่เสียใจอยู่แต่ตั้งใจร้องให้เพราะ
ใช่ แล้วเขาจะไม่ดูเลยว่าเขาเล่นดีหรือไม่ดีเพราะ FC ที่ไปดูเนี่ย
อา ก็
โผล่มาในหลืบปั๊บ พี่ไปดูละครแล้วพี่เจอคนพวกนี้พี่ไม่มีความสุขเลย
ใช่ๆครับ ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีนะพอมีละครเพลงนะพี่จะดูก่อนว่ามีนักร้องซุปตาเล่นด้วยหรือเปล่า จริงๆคือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นทุกครั้งนะแต่พี่หวั่นไหวกลัวจะเจอ
อาๆครับ อืม อ
เพืราะฉะนั้น
ม ครับ
พี่ก็จะไม่เล่น
แต่หลายท่านแต่หลายท่านที่เป็นนักร้องด้วยแล้วก็เป็นนักแสดงที่เก่งมากก็มีก็สามารถถ่ายทอดบทบาทของตัวเองมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในบทไหนร้องออกมาเนี่ยก็ด้วยน้ำเสียงที่ดีแล้วก็ยังสวมบทบาทนั้นอยู่แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีบางคนที่ตั้งใจร้องจริงๆจนหลุดบทบาทตัวเองไปในตอนนั้นเนี่ย
พี่จะไม่ไปดู นั่นน่ะถ้าเกิดยัง อือฮึ ใช่ เพราะอย่างเดียวเลยเอาว่าเพราะอย่างเดียว
ตั้งใจ perform มากแต่ว่าหลุดบท นะฮะจริงๆการที่อยู่ในบทเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องร้องเพราะทุกตัวอักษรทุกตัวโน้ตก็ได้
ถูกต้องแต่ให้มันได้อารมณ์ไงพี่ถึงบอกว่าเอ๋
อืม
การที่เขามาสอนอย่างนั้นดีแล้วล่ะเพราะตัวเขาเองนั้นมีความสามารถแบบนั้นคือร้องแล้วได้อารมณ์
อ้อ ใช่พี่เอ๋นี่เป็นต้นแบบ
ไม่ใช่ร้องให้เพราะเฉยๆ
ใช่ครับๆเป็นต้นแบบได้เลยนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงที่น่าชื่นชมด้วยเอาล่ะทีนี้อาจารย์นะครับเขาก็มีบอกไปนะครับว่าลักษณะของหัวหน้างานเนี่ยนะครับก็ถ้าเรามีความยิ้มแย้มแจ่มใสถ้าเรามีบุคลิกแล้วก็อัธยาศัยไมตรีดีเนี่ยก็เชื่อว่าจะทำให้ลูกน้องเข้าถึงปัญหาต่างๆก็คลี่คลายไม่ทำให้เกิด
นะ
ปัญหาที่ลูกน้องไม่กล้าเข้าถึงได้
อ่ะเรื่องนี้เดี๋ยวคุยกัน
นะครับเดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกันครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
รางวัลเกียรติยศที่เชฟนานาชาติถอดหมวกเพื่อแสดงความยินดีกับความภาคภูมิใจสูงสุดของน้ำแร่มองเฟลอที่ได้รับรางวัล Superior Taste Award 3 ดาว 4 ปีซ้อน Mont Fleur
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
กลับมาสรุปปิดท้ายนะครับแน่นอนการยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยเขาบอกว่าก็จะช่วยทำให้ลูกน้องเข้าถึงแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับเราคนที่เป็นหัวหน้าก็ต้องพร้อมที่จะรับฟังแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับกับลูกน้องที่เขาเข้ามาปรึกษาปัญหาด้วย
ก็อย่างที่พี่ขอสรุปตรงนี้เลย เจ้านายที่หน้าตาไม่บึ้งตึงยิ้มแย้มแจ่มใสลูกน้องพร้อมจะเข้ามาคุยด้วยไม่ว่าจะเป็นมารายงานปัญหามาขอคำปรึกษาหรือมาให้ข้อเสนอแนะค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้างานที่ดีนะนอกจากที่จะต้องมีความคิดที่ดีระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาแล้วเรื่องของหน้าตาไม่จำเป็นจะต้องทำหน้าตัวเองให้ดีแบบว่า <laughs> สวยหล่อขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่หน้าที่เชิญชวนให้เข้าหานะครับมีบุคลิกภาพมีใบหน้าที่ฝากรอยยิ้มมีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้ลูกน้องเนี่ยมีความสบายใจในการที่จะเข้าใกล้เข้าถึงรวมถึงไปปรึกษาปัญหาต่างๆแล้วก็กล้าที่จะพูดความจริงกับเราใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
นี่เป็นส่วนที่อาจารย์เน้นเลยเพราะลูกน้องนะครับบางคนเนี่ยก็อวยกันไส้แตก <laughs> ไม่ว่าเจ้านายจะทำอะไรก็อวยกันอยู่นั่น
จ้ะมันจะเสียคนนะคะ
เพราะ นั่นนะฮะเดี๋ยวเจ้านายจะเสียคนไปด้วยเอาล่ะนี่ก็คือสิ่งทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันนะครับกับเกาที่คันสัปดาห์นี้วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมกับอาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ